พอดีอยากจะถามว่า สิ่งที่เรา ประทับใจที่สุดจนถึงเราอยู่มาถึงตอนเนี้ย ไม่ว่าจะในชีวิตช่วงวัยไหนก็ตามที่เราจำได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราประทับใจที่สุดนะครับ มันคือเรื่องอะไร
ครับสำหรับผมแล้วก็คงเป็นเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ณตอนนี้แล้วก็เอาง่ายๆคือเป็นสิ่งที่ผมน่ะ
อืม
ทำมาโดยตลอดแล้วก็
อืม
คือง่ายๆคือติดตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วนั่นก็คือการที่เราได้สัมผัสกับองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆเวลาเราใช้ชีวิตมาเรื่อยๆผมอย่างเช่นประสบการณ์เมื่อ อาจจะเป็นบางครั้งที่เราได้ทำการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือว่าเป็นการศึกษาจากคนรอบข้างอย่างเช่น
อืม อืม
อาจจะเป็นการได้ออกไปแข่งขัน
อืม
ออกไปค้นหาข้อมูลหรือก็เรียนรู้จากแม้กระทั่งการพูดคุยกับคนรอบตัวเองครับผมสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เรานั้นรู้สึกว่า เนี่ยเราได้คุยกับคนหลายๆประเภทหลายๆแบบ
อืม
แล้วก็เลยเกิดเป็นว่าไอ้เนี่ยประสบการณ์ ทำให้เราอะเรียนรู้อะไรมากขึ้นนะผม
ซึ่งคนเราก็มีหลายแบบอยู่แล้ว
ด้วย ใช่ครับผม
แล้วก็เตก็ได้เห็นมุมมองของคนหลายๆแบบ
ครับก็เอาง่ายๆคือก็จะกลายเป็นว่า สิ่งเหล่านี้มันคือองค์ความรู้
อืม
ที่แบบ เอ้ยมันก็กลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยเองครับ
อืม ก็คือพยายามจะบอกว่ามันเป็นความแตกต่างด้วยไหมแล้วก็เราไปเรียนรู้ในความแตกต่างของแต่ละคนเพื่อให้มันรู้ถึงมุมมองหรืออะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับผม
นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจละตรงจุด
แต่ประทับใจต่อโลกใบนี้ประทับใจต่อสิ่งมีชีวิตไม่ใช่คำว่าสิ่งมีชีวิตก็คงจะดูแบบเชิงวิทยาศาสตร์จนเกินไป
มันจะรวมหลายอย่าง
คงแบบ การใช้ชีวิตของมนุษย์และการพวกศิลปะความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆนี้นี่ครับผม
<laughs> อ่า อ๋อพูดถึงเรื่องนี้อย่างนี้เป้าหมายเราเลยครับว่าเรามองถึงตัวเองและยังว่าอีก5 ปี10 ปีข้างหน้าเราคิดว่าเราอยากจะทำอะไร อยากจะสร้างอะไรให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราบ้าง
สำหรับผมนะเหรอ เออก็คงจะเป็น อาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายอะไรกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็ ยังคิดไม่ออกเลยกันว่าในอนาคตอีกประมาณ10 ปี20 ปีข้างหน้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งถ้าผมคิดในตอนเนี้ยในอนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่ล้าหลัง หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกินคาดอะไรวันนี้แต่ว่ายังทำไม่ได้อะไรวันนี้ครับ
อืม ก็คือเหมือนกับขอให้เป็นสิ่งที่เรียบง่าย
อาจจะเป็นสิ่งนี้แหละเพราะว่าคนเราเนี่ยต้องผูกติดกับ สิ่งที่เรียบง่ายไว้ก่อนนั่นเองครับผม
อืม
มันเป็นธรรมดาของชีวิตนั่นเองครับผม
ถ้าอย่างนั้นพูดถึงตอนนี้ครับความคาดหวังของเรา ในการที่เรามาเรียนตรงเนี้ย ความคาดหวังของตัวเองคืออะไร
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าครูถามอย่างเงี้ย ก็หลายๆคนอาจจะตอบว่าก็มาเรียนเฉยๆไงได้ความรู้ แต่ที่จริงแล้วมันจริงๆว่าได้ความรู้ไหม
ของเรามันไม่ใช่ อ่า
ก็อาจจะประมาณนั้นครับผมแต่ในความรู้ที่ได้นี้ก็คืออาจไม่ใช่แค่ความรู้ทางด้านของวิชาการ
อ๋อ อืม
แต่ก็เป็นความรู้ในศาสตร์ของหลายๆด้าน
อื
ที่เราได้รับ
ม
ก็โดยรวมก็คือเป็นความรู้เหมือนกันครับผมแต่ก็ เอาไว้คือรอบตัวนี่เองครับผมคือโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่บ่มเพาะที่โอเคครับผมสำหรับที่ให้เรานั้นเกิดการพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตกลายเป็นบุคคลที่ดีขึ้นแต่นอกจากนั้นไม่ใช่แค่โรงเรียนด้วยครับ
อืม ครับ
สิ่งแวดล้อมทางบ้าน
อืม
คนรอบตัวสังคมแล้วก็รวมถึงตัวของเราเองก็ต้องมีความหนักแน่นแล้วก็มุ่งมั่นมากพอด้วยนั่นเองครับ
อืม อืม ถ้าอย่างนี้พูดถึง สิ่งที่ ชอบที่สุดแล้วกันในการมาโรงเรียนในการมาเรียนหรือในการที่เรา อยู่ทุกวันเนี้ยสิ่งที่เราชอบที่สุดเลยในช่วงเนี้ยคืออะไร
ก็คงจะเป็นการ ได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆแล้วก็ได้แบบจับกลุ่มก้อนคุยกันแล้วก็เกิดการแบบแบ่งปันความรู้ความคิดซึ่งกันและกันผมว่า
อืม
ในมุมมองของคนเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แสดงว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่าใส่ใจแคร์ความรู้สึกหรือความคิดของเพื่อนพอสมควร
ครับพอสมควรครับผมแต่ก็บางครั้งถ้าเรา ใส่ใจคนอื่นมากเกินไปก็อาจทำให้เราน่ะคิดมากแล้วก็วิตกมากจนเกินไปจนทำให้เรานั้นไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นเองครับ
และอันนี้อยากจะถามกว้างๆเลยว่า คิดว่าปัญหา ของการศึกษาตอนนี้ เตมองภาพการศึกษาในฐานะนักเรียนเนาะมองภาพการศึกษาตอนนี้ มันมีปัญหาอะไรไหมเอาขอโดยรวมแบบ ของประเทศไทยอะไรมันมีปัญหา
โดยรวมตอนนี้เหรอ
ครับ
ในความคิดผมแล้วด้วยความที่ว่าในปัจจุบันนี้ที่แน่นอนว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้าถึงง่าย
อืม อืม
แหล่งความรู้อะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าง่ายกว่าสมัยแต่ก่อนแน่นอน
โทรศัพท์มือถือ
ส่วนสมัยมือถือในอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตแท็บเล็ตต่างๆ
ใช่ครับผม
อ่า
ซึ่งไม่เหมือนในสมัยก่อนแล้วกันนะครับที่แบบต้องแบบเข้าห้องสมุดอ่านหนังสืออะไรพวกนี้หรือไม่ก็
ครับ อืมอืม
โรงเรียนสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นวัดก็คือต้องไปถามจากปราชญ์นักปราชญ์หรือไม่ก็พระที่เขาสอนนั่นเองครับผม
อืม อืมอืม
ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมเล็งเห็นก็คืออาจจะเป็นเพราะ ความง่ายเกินไปอย่างเช่นใน ยุคปัจจุบันนี้นะครับที่ AI เนี่ยเริ่มมามีบทบาทมากขึ้นทำให้ในบางครั้งเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่า AI เนี่ยมันสามารถคิดแทนเราได้
อืม
ก็เกรงว่าในส่วนนี้เนี่ย จะทำให้สมองในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเนื่องจาก ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของ AI มากเกินไปนั่นเองครับผม
อืม อ่ะทีนี้สุดท้ายอยากรู้ว่า แน่นอนเราอบรมทีมเตรียมทีมสภานักเรียน เตอยากเป็น คือจะเป็นสภานักเรียนอยู่แน่ๆแล้วล่ะไม่เป็นเฮดก็เป็นฝ่ายบริหารฝ่ายกรรมการอยากจะสอบถามว่า อะไรที่ทำให้เราอะอยากจะเป็นสภานักเรียน
อะไรที่ทำให้เราอยากจะเป็นสภานักเรียนก็คงเห็นแก่โรงเรียนนั่นแหละครับส่วนใหญ่เพราะว่า ด้วยความที่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ขนาด ค่อนข้างที่จะปานกลางค่อนไปทางเล็กนิดนึงครับผมเพราะฉะนั้นผู้คนส่วนใหญ่เลยคิดว่าการย้ายไปโรงเรียนอื่น
อ่าครับ อืม
ในช่วงของมปลายจะเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าจะเป็นการขยับขยายโอกาส
อืม ครับ
แต่หารู้ไหมว่าอันเนี้ยคือภัยที่ค่อนข้างจะค่อยๆคืบคลานเข้ามาเนื่องจาก เราอ่ะบางครั้งเราไม่สามารถหาคนเก่งๆได้ อืม
อืม
ผมเองก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะคอยแบบว่าพัฒนาโรงเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้น จาก เด็กคนหนึ่งที่เรียนตั้งแต่มหนึ่งจากนี่มาครับผม
อื
คือเรียนตั้งแต่มหนึ่งมาเลยทีนี้ก็คือก็พอจะมองภาพรวมชัดๆของโรงเรียนได้แล้วว่าส่วนไหนที่ดีแล้วส่วนไหนที่ควรพัฒนาได้อืมครับ
ม ก็คือเห็นอาจจะมองเห็นปัญหาบางอย่างละที่เราอยากจะเข้าไปทำเข้าไปแก้ให้มันดีขึ้นให้มันพัฒนาขึ้น
ใช่
ก็เลยคิดวางแผนไว้ว่าเราจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยกัน อ่า อ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวมีโอกาสค่อย สัมภาษณ์กันใหม่ครับ
ได้ครับผม